สวัสดีครับ ผมนายวิชิรวาเสริฐ อี เอ็น อี สาม อาร์ รหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด แปด วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการสั่งงานแบบ Bit to bit นะครับ เสนออาจารย์วิทยาชำนาญภัย วัตถุประสงค์ หนึ่ง. เพื่อเรียนรู้การใช้งานไมโครคอนโทรลเลอร์ เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด สอง. เพื่อเรียนรู้การใช้โปรแกรม Proteus สาม. เพื่อฝึกการเขียนโปรแกรม Keil สี่. เพื่อศึกษาการทำงานแบบบิตใช้ แอล อี ดี ต่อแบบ Common Anode นะครับ การส่งข้อมูลแบบบิตจะประกาศตัวแปรของขาการใช้งานต่างๆของไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ แอล อี ดี จะดับเมื่อมีค่าเป็น หนึ่ง แอล อี ดี จะติดเมื่อมีค่าเป็น ศูนย์ บล็อกการทำงานครับ ก็จะมี Input Microcontroller แล้วก็ แอล อี ดี การต่อ แอล อี ดี ใช้ใช้งานเข้ากับ Microcontroller เราจะต่อเข้าที่พอร์ต พี หนึ่ง ครับ นี่ก็คือ แอล อี ดี ตั้งแต่หลอดที่หนึ่งถึง แปด การเขียนโปรแกรมแบบ Bit to bit นะครับ ตอนแรกเราก็จะกำหนดให้ค่า hi มีค่าเป็น หนึ่ง lo มีค่าเป็น ศูนย์ ต่อไปก็คือคำสั่งการใช้งานของขา เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด ก็จะมีฟังก์ชันคำสั่ง delay การเขียนโปรแกรม Bit to bit LED จะดับทุกหลอดเมื่อให้ทุกขาของ แอล อี ดี เป็น High นะครับ และ แอล อี ดี จะติดทุกหลอดเมื่อให้ขาของ แอล อี ดี ทั้งหมดเป็น Low ส่วนโปรแกรมนี้ก็คือจะเป็น High สี่ขาและ Low สี่ขา ผลก็คือ แอล อี ดี จะดับ สี่ หลอดและติด สี่ หลอดครับ แล้วก็ไปดูโปรแกรมจริงกันนะครับว่าเป็นยังไง โดยใช้โปรแกรม Proteus ในการรันครับ ก็จะมีสาม step ติดทุกหลอด แล้วก็ติดสลับกัน แล้วก็ดับครับ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอครับ